เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Soluna ครับ ปี เก้าสิบเก้า สวยๆเลยครับ พร้อมใช้งานเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นขับทางไกลสบายหายห่วง สีสันเดิมบางโรงงานครับรุ่นนี้ดูแลง่ายไม่ซับซ้อนไม่จุกจิก แอร์เย็นเพลงเพราะ ห้องเครื่องเดิมๆตัวเครื่องสวยสะอาดเดิมๆเช่นกัน เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้เบาะหนัง พรมลายหมากรุกครับสวยๆกับราคาเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ มีประกันชั้นสามให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ยางยังใหม่ครับขอบ สิบห้า แม็กขอบ สิบห้า ยางใหม่ใช้ได้อีกยาว ฟิล์มกรองแสงก็ติดใหม่ สีสันสวยครับ ล้อแม็กแต่งหล่อๆราคามอไซค์ครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ